สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Living Life ครับ รายการที่จะนำเราศึกษาพระคำของพระเจ้านะครับ ผมศาสนาจารย์ศาสวัต มูลสถานครับดำเนินรายการ วันนี้พระคำของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาจากพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ข้อ 17 ถึง 31 ครับ
มาระโกบทที่ 10 ข้อ 17 ถึง 31
เมื่อพระองค์กำลังจะเสด็จออกไปนั้น มีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์ คุกเข่าลงทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสกับคนนั้นว่า ท่านใช้คำว่าประเสริฐทำไม ไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียว ท่านก็รู้จักบัญญัติแล้วที่ว่า ห้ามฆ่าคน ห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ ห้ามโกงเขา จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า คนนั้นจึงทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ บัญญัติเหล่านั้น ข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็ก พระเยซูทอดพระเนตรดูคนนั้น ทรงเอ็นดูเขาแล้วตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง จงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่ แจกจ่ายให้กับคนยากจน ท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น ใบหน้าของเขาก็สลดแล้วออกไปเป็นทุกข์ เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของจำนวนมาก พระเยซูจึงทอดพระเนตรรอบๆ แล้วตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ เหล่าสาวกก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำของพระองค์ แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกว่า ลูกเอ๋ย การเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าก็ยากจริงๆ อูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า เหล่าสาวกก็ประหลาดใจอย่างยิ่ง พูดกันเองว่า ถ้าอย่างนั้นใครจะรอดได้ พระเยซูทอดพระเนตรพวกเขาแล้วตรัสว่า ส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้ แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง เปโตรจึงเริ่มทูลพระองค์ว่า นี่แน่ ข้าพระองค์ทั้งหลายยอมสละสิ่งสารพัดและติดตามพระองค์มา พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ใครก็ตามที่สละบ้าน หรือพี่น้องชายหญิง หรือบิดามารดา หรือลูก หรือไร่นา เพราะเห็นแก่เรา และข่าวประเสริฐของเรา คนนั้นจะได้รับผลตอบแทน100 เท่าในยุคนี้ คือบ้าน พี่น้องชายหญิง มารดา ลูก และไร่นา พร้อมการข่มเหงด้วย และในยุคหน้าจะได้ชีวิตนิรันดร์ แต่หลายคนที่เป็นคนแรกจะกลับไปเป็นคนสุดท้าย และคนสุดท้ายจะกลับไปเป็นคนแรก
ครับเมื่อเราอ่านจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับก็เนื้อหาของพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ ได้หนุนใจ ให้คนที่กำลังเสาะแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า นะครับให้เขามีความมั่นใจว่าเขาจะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้นะครับหัวข้อในวันนี้ จึงหนุนใจและก็ตั้งว่าพระเจ้าทำได้ นะครับ จากเรื่องเนี่ยเศรษฐีคนนี้ต้องการที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์และเขามีความมั่นใจว่าเขาเองจะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์นะครับโดยการประพฤติโดยการทำดีตลอดชีวิตที่ผ่านมานะครับเพราะพระเยซูบอกเขาว่าท่านทำอะไรบ้าง นะครับเขาได้รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ย เพียงพอและก็พร้อมที่จะทำให้เขาเข้าสู่สวรรค์ได้ พร้อมกับทรัพย์สินต่างๆที่เขามีจำนวนมากด้วยก็เป็นโอกาสที่สนับสนุนหรือส่งเสริมเขาที่จะสามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้อย่างง่ายดายนะครับ และพระเยซูก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาทำมากขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่เป็นการเข้าสู่สวรรค์เพียงแต่สำแดงความรักของพระเจ้าต่อคนอื่นให้มากขึ้นเท่านั้นนะครับนั่นเป็นโอกาสที่เขาจะทำมากขึ้นมากขึ้นด้วยพระเยซูเปิดโอกาสให้เขาได้ทำแต่ เขาเสียโอกาสนั้นครับ เขาเสียโอกาสไปเพราะว่าเขาเสียดายทรัพย์สินสิ่งของที่เขามีอยู่ พระเยซูสรุปว่าการที่จะเข้าสู่สวรรค์นั้นไม่ใช่เพราะการทำเอง หรือเพราะว่าสิ่งของที่เรามีเยอะแยะมากมาย นะครับ หลายคนจึงมองว่าการเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์นั้นเป็นเรื่องยาก และใครจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ล่ะครับพระเจ้าสาวกของพระเยซูถามนะครับมันยากเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรา ทำไม่ได้นะครับเพราะเราเสียดายและไม่อยากสูญเสียเหมือนกับเศรษฐีคนนี้ นะครับเศรษฐีคนนี้เสียดายสิ่งต่างๆที่เขามีเพราะพระเยซูบอกว่าไปขายแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์ แต่เขาเสียโอกาสนี้ไปนะครับ นั่นคือข้อสงสัยของคนของสาวกเหมือนกันว่าแล้วใครจะทำได้ แต่พระเยซูบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำได้ พระเจ้าทำได้และพระองค์ทำแล้วผ่านทางพระเยซูคริสต์ นะครับข้อพระคัมภีร์ตอนนี้บอกให้เรามั่นใจว่าการที่เราเชื่อพระเยซูนั้นเป็นวิธีที่ถูกต้องที่จะนำเราเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าแล้วก็ง่ายมากเราไม่ต้องทำเองนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทรงกระทำไว้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ให้เราเปิดใจแล้วก็มอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์และชีวิตของเราก็สามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้ว่าคนรู้สึกหมดหวัง นะครับพระเยซูทรงตรัสว่าเราไม่ได้เข้าสู่สวรรค์ด้วยเงินทองหรือทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ นะครับ ก็คนยากจนคนที่ไม่มีเงินคนที่อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนว่า ด้อยค่าในสังคมนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่นับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นส่วนที่จะวัดว่าจะได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์หรือเปล่า แต่พระเจ้าให้เราแสดงว่า เรามีความเชื่อไหม สิ่งนี้ต่างหากที่จะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับพระองค์ต้องการให้เรามีความเชื่อนะครับ แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะ คนที่จะเข้าสู่สวรรค์ต้องสำแดงโอกาสนะครับ โอกาสที่คนอื่นจะเข้าสู่สวรรค์ได้ด้วยก็คือ 1. ใช้สิ่งที่มีอยู่สำแดงให้คนอื่นเห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา นะครับเรามีอะไรบ้างครับที่อยู่ในชีวิตที่จะสามารถสำแดงออกไปแล้วคนอื่นเห็นว่าเฮ้ยคนนี้สามารถนำเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วก็เขาสามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าท้าทายเราที่เรา จะนำแผ่นดินของพระเจ้าไปสู่คนอื่นได้ นะครับเพราะว่าพระเจ้ากำลังกระทำการนั้นผ่านทางชีวิตของเราอยู่นะครับ 2. ตั้งใจติดตามรับใช้พระเจ้าด้วยชีวิตของเรานะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ท้าทายเราอีกแนวทางหนึ่งเหมือนกันว่าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วเราไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับหรือว่า แค่มาโบสถ์เฉพาะวันอาทิตย์ เรากำลังทำอะไรในชีวิตของเราในแต่ละวันนะครับการรับใช้ของเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่แค่วันอาทิตย์เท่านั้นทุกๆครั้งที่เราออกจากบ้านที่เราอยู่ในบ้านที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เป็นการสำแดงวิธีทางเพื่อจะให้คนอื่นได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเช่นเดียวกันพระเจ้ากำลังใช้เราใช้สิ่งที่เราเป็นใช้สิ่งที่เราทำในการนำคนอื่นให้มาเห็นประตูสวรรค์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการที่เราทำเพื่อพระเจ้านะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับไม่ได้สำเร็จได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำแต่ว่าอาจจะต้องรอระยะเวลาเพื่อที่จะสามารถให้มันเกิดผลได้อย่าท้อใจอย่าท้อถอยเมื่อเรารับใช้พระเจ้าแล้วรู้สึกว่าคนนั้นยังไม่มาเชื่อคนนี้ยังไม่มาคนนี้ยังต้องใช้เวลาอีกนานเรามีหน้าที่สำแดงแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าให้เขาเห็นแต่การที่เขาจะตัดสินใจเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าหรือไม่นั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำแล้ววันหนึ่งพระองค์จะทำให้สำเร็จแต่เวลานี้พระองค์ใช้เราอยู่เพื่อสำแดงวิธีการของพระองค์ สิ่งที่พระเจ้าทำนะครับแล้วก็พระเจ้าก็ให้เราทำอย่างสำเร็จแล้วนะครับก็คือว่าพระองค์ใช้ชีวิตของเรา นะครับและเราเองก็สำเร็จแล้วโดยที่เราได้รับความรอดโดยองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพระองค์กระทำได้ในชีวิตของเรา นะครับและพระเจ้าก็ ทำสำเร็จ นะครับพระองค์จึงใช้ชีวิตของเราเพื่อออกไปทำการนั้นและเราเองก็ได้ทำให้กับพระองค์ หลายคนอาจจะถามว่า ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ครับจริงๆแล้วพระเจ้าใช้เราแล้วครับในแต่ละวันแต่ละวันในขณะที่คุณรับประทานอาหารและเราอธิษฐาน ก็มีคนดูว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลัง บอกวิธีการเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าให้กับคนเหล่านั้นเช่นเดียวกัน เราไม่ได้ทำเพราะเราได้รับอะไรจากพระเจ้าแต่เราทำเพราะเรารักที่จะรับใช้พระเจ้า วันนี้ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของท่านเพื่อที่จะทำให้งานของพระองค์สำเร็จ ดูเหมือนว่าเราจะทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ และกลับมาพบกันใหม่ครับกับรายการ Living Life ที่จะนำเราให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะของพระองค์และการหนุนใจการท้าทายของพระองค์ในชีวิตของเราเพื่อเราจะสามารถใช้ชีวิตของเราในทางของพระองค์นำคนให้มาสัมผัสกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความรอดและชีวิตนิรันดร์ความรักอันอัศจรรย์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดเสริมสร้างกำลังให้กับข้าทั้งหลายที่รับใช้พระองค์อยู่ดูเหมือนบางครั้งจะทำอะไรไม่ได้แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์ทรงทำได้ผ่านทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอกำลังทุกอย่างที่มาจากพระองค์ให้ทั้งสิ้นเป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน